สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาในส่งข้าวบอยนะครับ คาวบอยนะครับ จะมาสอนท่าน ภาพมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผม แต่ก็ โอเคอยู่เนาะ หอมกาแฟมากครับพี่น้องวันนี้นะครับ บอกก่อนเลยนะครับผมเราจะมาไลฟ์สดนะครับ วิธีการดริปกาแฟนะครับผม หอมมากๆเลยครับ เราจะดริปกาแฟนะครับ วันนี้เราจะมาดริปกาแฟกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครอยากดูนะครับผมการดริปกาแฟของเรานะครับผม ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง มันใกล้ทางนะครับ มันใกล้ทางนะครับ เสียงมันก็จะดังหน่อยนึงมันใกล้ทางนะครับ มันใกล้ทางนะครับ มันก็จะได้ยินเสียงมันก็จะดังนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการดริปกาแฟสดกันนะครับ นี่วันนี้นะครับเราใช้กาแฟสดนะครับ เป็นกาแฟสด เกรดพรีเมียมนะครับ เป็นเอสเปรสโซ่แท้ 100% นะครับผมเป็นเอสเปรสโซ่แท้ 100% นะครับ เป็นเอสเปรสโซ่แท้ 100% ของบอนคาเฟ่นะครับผมตัวนี้จะเป็นกาแฟที่เราคัดสรรคุณภาพเมล็ดพันธุ์มาอย่างดีนะครับผมตัวนี้เราคัดสรรเมล็ดพันธุ์คุณภาพมาอย่างดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็น เอสเปรสโซ่แท้ 100% นะครับคั่วหอมมากๆเลยนะครับผมคำอธิบายผมได้โพสต์ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ วันนี้ โชว์สัก2แก้วก็พอนะครับผม หอมมากพี่น้อง หอมหอม หอมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราทำเป็นคาปูเย็นนะครับผมเป็นสูตรคาปูเย็นนะครับ ทุกท่านสามารถเอาไปทำกินทำขายได้นะครับ เอาไปทำกินทำขายได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไม่ค่อยเดี๋ยว อยากให้มีคนมาดูเยอะๆจังเลยนะครับผมเราจะได้มีกำลังใจกำลังจิตกำลังใจในการทำนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นคาปูเย็นนะครับผมคาปูเย็นนะครับ อันดับแรกเราก็ เสียบปลั๊กกันก่อน เริ่มเสียบปลั๊กพี่น้อง เริ่มเสียบปลั๊กนะครับ วันนี้เราใช้กาแฟตัวนี้นะครับ เป็นเกรดพรีเมียมอย่างดีนะครับถุงนี้ประมาณเกือบ200 200 200 กว่าบาทนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเอสเปรสโซ่แท้ 100% นะครับผม คั่วหอมมากๆนะครับผม เราเป็นกาแฟที่เราเก็บมาจาก ยอดเขานะครับ ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 6,300 ฟุตเลยนะครับผมตัวนี้ถามว่าทำไมถึงต้องใช้กาแฟที่ เก็บจาก ยอดเขาสูงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันให้ คุณภาพและมันให้ความหอมของเมล็ดพันธุ์กาแฟเมื่อเราทานเข้าไปจะมีความ สดชื่นนะครับผมสดชื่นนะครับผม หอมมากครับพี่น้องอันดับเราเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเพราะว่า ไม่รอช้านะครับผมใครเดี๋ยว มันจะล่าช้าเกินไปเดี๋ยวนะครับผมตัวนี้เราก็ใส่น้ำปริมาณตามเดิมนะครับก็คือที่2แก้วนะครับเราก็ใส่ลงไปเลย นะครับ2แก้วของผม นะครับผมใส่ลงไปแล้วเราก็ใส่กาแฟลงไปเลยนะครับประมาณ เอาสัก1ช้อนชาเอ้ย1ช้อนโต๊ะนะครับผมใส่ลงไปเลยแต่ของผมนี่ ผมไม่จำกัดจำนวนนะครับใส่ไปเลยครับ เพราะว่าผมจะไม่ห่วงเครื่องนะครับผมก็จะใส่ไปเลย นะครับผม จากนั้น เราก็ปิดฝานะครับผมแล้วก็กดสวิตช์นะครับผมแล้วก็รอดูการไหลของ น้ำกาแฟนะครับผมที่เราสกัดออกมานะครับผม เห็นว่าพี่น้องคอยกับศูนย์แห้งนะครับ คาปูเย็นนะครับคาปูเย็นนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับวัตถุดิบก็จะมีนมข้นนะครับผม นมข้นนะครับ นมจืดนะครับผมแล้วก็ตามด้วยนมโคสด 100% นะครับของตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับผม เราก็จะไม่หวานมากนะครับผม ไม่หวานมากนะครับตัวนี้นะครับ เราก็นมข้นจะอยู่ที่ประมาณครึ่งแก้วนะครับผม บางคนก็จะตวงเป็นเท่านั้นซีซีนะครับของผมไม่ นี่นะครับ เราใช้นมข้นอยู่ที่ครึ่งแก้วนะครับผม นี่นะครับครึ่งแก้วนะครับผม นะครับ ใส่ไปเลย นะครับ จากนั้นตามด้วย นมสดนะครับผม จากนั้นตามด้วยนมสดนะครับอีก1ช็อตนะครับผม เมื่อกี้เราใส่นมข้นไปครึ่งช็อตนะครับเราก็ใส่นมจืดไปอีก ช็อตหนึ่งนะครับผม นะครับ ใส่ไปเลยช็อตหนึ่ง นี่นะครับช็อตหนึ่งเทลงไปเลย นะครับเราก็ใส่ลงไปเลยช็อตหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรารอให้น้ำกาแฟ มันไอ้นี่ก่อนนะครับผม นะครับวันนี้ เรานำมาเป็นความรู้นะครับสามารถเอาไปทำขายทำกินได้นะครับผมที่บ้านนะครับผม ในระหว่างนั้นเราก็ เตรียมน้ำแข็งไว้นะครับผม นี่นะครับน้ำแข็งเราเตรียมไว้แล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หอมกาแฟมากเลยนะครับ หอมมาก เราใช้กาแฟอย่างดีนะครับมาสอนท่านนะครับสามารถเอาไปทำกินทำขายได้นะครับ หอมมากนะครับต่อไปเราจะใช้นมสดนะครับเป็นการตบท้ายนะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งช็อตเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ทำฟองนมนะครับ นมสดอีกหนึ่งแก้วนะครับหนึ่งช็อต นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเทกาแฟลงไปนะครับผม ความอร่อยก็จะอยู่ที่ตรงนี้หอมกาแฟมากๆเลยครับทุกท่าน เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา รอให้มัน หยดให้ หมดก่อนนะครับผมก็ยังมีการหยดอยู่เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ แสงมันส่องนะครับแสงมันส่องมันอาจจะเป็นแบบ นิดนึง นะครับ เหมือนผมถ่ายย้อนแสงยังไงไม่รู้อ่ะถ้าไม่เห็นยังไงคอมเมนต์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าเราจะได้ปรับเปลี่ยนทิศทางใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ นี่ครับเราก็จะใส่ไปอยู่ที่ประมาณ160นะครับผมเดี๋ยวเราตัวนี้หลบก่อน เราก็จะใส่น้ำกาแฟไปอยู่ที่160นะครับ อุ้ยน่ากินเด้พี่น้อง ดูสีสันนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราก็คนแล้วเราก็เทใส่น้ำแข็งแล้วก็ทานได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีมาสอนเรื่อยๆนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทำง่าย ๆนะครับ เอาไปทำทานที่บ้านได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพตอนนี้ก่อน ก็ต้องขอจบไลฟ์ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ